ค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะค่ะ ก็มาให้ฟางวัวเหมือนเดิมเลยค่ะ อากาศหนาวแล้ว แล้วก็ให้วันละสี่ก้อนนะคะ มันก็สิกินแบบนี้ไปเลยค่ะ มักซิดเด้อจ้ะ แล้วก็ยามมันเหี่ยลงเขาก็หอบขึ้น <coughs> มันจะเป็นซาโลเล่ค่ะ มีหลายพันธุ์นะคะ อยู่ในฟาร์ม อยู่ในคอก อันนี้จะเป็นซาโลเล่ นี่เป็นลูก แม่กับลูกเนาะค่ะพี่น้อง อ้วนใหญ่ตัน น่าจะประมาณ 2 ปีพอดีค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นคอกน้อย คอกน้อย อันนี้ลูก KF68 เด้อจ้ะ บ่ได้เอาเขาออกตัวนี้ ขาตัน ตันมาก ไปค่ะ จะพาไปดูสวนหญ้า มันจะเป็นหญ้าเนเปียจักรพรรดินะคะ กับลูซี่ ลูซี่วายแล้วจ้ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ผู้ใดมักกะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม หญ้าเริ่มโป่งแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้สุม บ่ได้เอาไฟจุด แต่นั่นลูซี่ทางนั้นนู้น ลูซี่ เนเปียจักรพรรดิ ตัดออกแล้วนี่กำลังโป่งค่ะ เอาไว้ให้แม่ลูกอ่อนกินเนาะค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็สิเป็นคอกของเฮานะคะ คอกธรรมดาบ้านๆ บ่ได้กางมุ้งให้เด้อค่ะ อันนี้เป็นอันซาโลเล่ ตัวอ้วนมากค่ะ ตัวผู้ เหมาะสำหรับขุนขายได้จ้า มันก็กินอย่างอร่อยอร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ มาเอางัวมาฝากนะคะสำหรับคนมักงัว นั่นก็จะเป็นโกดัง อันนี้ก็จะเป็นโกดังฟางนะคะสองโกดัง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอก คอกบ้านๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ